โอ้คุณยาย เธอโอเคนะหลาน เฮ้ย ไม้กางเขน ไม้กางเขนมันแปลกๆ คุณยายใจเย็น ดีครับทุกคน ผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม The Broken Vow หรือแปลไทยว่าคำสาบานที่พังทลาย ก็เป็นเกมอินดี้ horror ที่เล่าถึงตัวเราที่ไปเยี่ยมหาคุณยายของเรา หลังจากที่คุณปู่ของเราตายไป แล้วเราก็พบว่าเธอถูกขังอยู่ในห้อง ซึ่งเราก็ต้องค้นหาความจริงอะนะว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เมื่อเกริ่นในเรื่องคร่าวๆเสร็จแล้วก็เข้าไปดูในเกมกันเลย อาทิตย์ก่อนคุณปู่ของฉันได้ตายอย่างกระทันหัน ฉันเลยกลับมาเยี่ยมหาคุณยายว่าเธอเป็นไงบ้าง คุณยายครับ ผมมาถึงแล้ว โอ้โห เกมกระตุกมากอะทุกคน ผมลองปรับภาพก่อนแล้ว ดีขึ้นไหมวะ กระตุกเหมือนเดิม บ้าเอ้ย พิษ Unreal Engine โอ้ย ดีขึ้นอยู่ มั้ง ตอนนี้คุณยายเราอยู่ไหนเนี่ย มีกระดาษโน้ตครับ สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่มันไม่ถูกต้อง ฉันรู้ว่าเธอกำลังสงสัยฉัน ฉันรู้ได้เลยในความเงียบของเธอ ฉันควรหันหลังกลับดีไหมนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันหยุดไม่ได้แล้ว What? เปิดมาก็มีประเด็นเลยเหรอ นี่เป็นน่าจะเป็นรูป ครอบครัวตระกูลนี้นะ มีตัวเบเกอร์ครับ แตะไฟไฟดูดตายเนี่ย เอ๊ะเราสำรวจห้องครัวกันก่อนดีกว่าเนาะ ก็มีเครื่องครัวปกติตู้เย็นมีอะไรไหมอะเปิดไม่ได้ บ้านดูเก่าใช้ได้เลยนะเนี่ย หรือเราต้องไปหาคุณยายก่อนวะ โอ้โห ไฟเนาะ นี่น่าจะเป็นคุณยายกับคุณตาเรา <laughs> คุณตาเราเหมือนกับอับราฮัมลิงคอล์นเลยพวกเขาดูมีความสุขดีนะ ให้หาชิ้นส่วนความทรงจำ มีเสียงครับ เป็นเสียงวิทยุ คุณยายบอกว่ารอเดี๋ยวนะหลาน รอขอคุณยายแต่งตัวเสร็จก่อน ต้องรออีกกี่นาทีเนี่ย คุณยายออกมารับผมหน่อยสิ ร้านซูที่เราสามาหาทั้งทีนะ ป้าเอ้ย มันล็อกหมดเลยอ่ะ มีกระดาษโน้ตครับ ทุกสิ่งที่เขาทำกับฉัน ฉันไม่มีทางลืมมันหรอก เขาอาจจะคิดว่าเขาได้จากไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันเป็นข้อผิดพลาดเลยล่ะ มันไม่สำคัญหรอกนะว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ แต่ว่าฉันจะตอบแทนให้กับเขาแน่ อืม ฮีในที่นี้อาจจะหมายถึงคุณตาเราหรือเปล่านะ อ๋อ มีไฟแช็กครับ กด F เพื่อใช้ โอเคดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็เจอโน้ต ฉันต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ตอนที่ไฟดับ ไม่อย่างนั้นเธอจะก้าวร้าวมากขึ้น เหมือนกับว่าเธอกำลังรอช่วงเวลานี้เลย ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าเบรกเกอร์นี่มีประเด็นครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ย ตู้ข้างล่างเปิดไม่ได้ อือหือ หวานเจี๊ยบ เบเกอร์เบเกอร์ ตรงนี้ผมจำได้ อ่ะ อ๋อมันสับเบเกอร์มันสับเองนี่ว่ะ ประเด็นคือเกมนี้เราวิ่งไม่ได้ด้วยนะ หรือมันยังไม่ให้เราวิ่งวะ กดชิปแล้วแบบความเร็วแม่งก็เท่าเดิมเนี่ย เฮ้ยอ๋อคุณยายขอให้เราทำชาให้ครับ อุ่นชาให้ โอเค ได้เลยครับคุณยาย มีชาให้นี่ปะ เนี่ยอันนี้เป็นน้ำตาล โอเคเฮ้ยมีกุญแจ โอ้มันร้อนเกินไปที่ใช้มือจับ งั้นเอาอะไรดีอะเพื่อน ถุงมือแถวนี้แถวนี้ถุงมือ ผมจำไม่เห็นได้เลยนะว่ามีถุงมืออยู่แถวนี้น่ะ อ๋อ โอเค ได้ตัวที่ขี้มาครับ ได้กุญแจมา แล้วเราจะไม่ชงชาให้คุณยายแล้วเหรอ เอากุญแจไปเปิดห้องนั้นดีกว่าเนาะ คิดว่าน่าจะมีห้องเดียวครับที่เปิดได้ ก็ห้องที่เป็นประเด็นเดียแหละ เปิดเลย คุณยาย สวัสดีครับ สวิตช์ไฟอ่าฮะนี่ไง วิดีอยู่นะที่เกมนี้เขาแบบทำสวิตช์ไฟออกมาสว่างเงี้ย อย่าเปิดบอล ต้องเอา crowbar ของคุณตามาเปิด นี้ต้องใช้ตัวไขควงครับ แล้ว crowbar ของคุณ ตากำลังจะถามเลยว่าอยู่ไหน เปิดไฟ บ้าจริง มีโน้ตอีกแล้วครับ บ้านนี้กำลังพังทลายเหมือนกับโลกร้ายเลยมันมีบางอย่างที่ต้องซ่อมมากเลยแต่ว่าฉันหาเครื่องมือของฉันไม่เจอไอ้เราต้องซ่อมมีพัดลมโทรศัพท์แล้วก็ตัวเบเกอร์ แต่เราได้ crowbar มาแล้ว มีอะไรอีกไหมอะ อุปกรณ์เนี่ยพัดลมที่เราต้องซ่อม เฮ้ยหนังสือนี่หนังสือนี้คุณยายมีตอนที่แบบไงงานศพของคุณตา ดูแปลกมากเลย มาดูอีกรอบดิดูไงก็ไม่ใช่หนังสือธรรมดา พอเราได้ crowbar มาแล้วก็มาเปิดนี่เลยเนาะ ก๊อกก๊อกผมจะเปิดเข้าไปแล้วนะ คงไม่เจอคุณยายในสภาพโป๊เปลือยหรอกใช่ไหม ตาผมบอดเลยนะแบบนั้นน่ะ ล็อกอีกแล้ว What โอ้โห บรรยากาศมัน <laughs> ดูหลอนๆใช้ได้เลยนะเขาขังฉันไว้ที่นี่คงเชื่อเพราะว่าฉันหนีออกไปไม่ได้แต่เขาไม่รู้เลยว่ากับดักของเขาจะหันหลังกลับมาเล่นงานเขาเอง เอ๊ะคุณตารู้อะไรเกี่ยวกับคุณยายของเรางั้นเหรอเนี่ย มันล็อกด้วย What อย่าพึ่งนะไฟอย่าพึ่งดาบ ตรงนี้มีเครื่องซักผ้าแล้วก็ ชักโครก มีอุปกรณ์อะไรให้เราใช้ไหมเนี่ย นี่มันก็เปิดไม่ได้ โอ้ย โอ้ย ตำรวจ ช่วยด้วย โอ้มีสกรูไดเวอร์ กดชิปเพื่อวิ่งเอาแล้วมันให้กูวิ่งแล้ว ไอเวนทางไหนวะ เฮล เฮล คุณยาย คุณตา ช่วยด้วย เฮ้ย เปิดได้แล้วโอ้คุณยายเธอโอเคนะหลานเฮ้ย ไม้กางเขน ไม้กางเขนมันแปลกๆคุณยายใจเย็น We are friendly เออ โอ้เชี่ยกูต้องหนีทางไหนทางนี้เหรอ โอ้ยเชี่ยแล้วกูจะหนียังไงเนี่ยอย่าบอกนะว่าที่เรามีไขควงนี่ก็เพราะ นี่เนี่ยเลยเปิดเปิดดิวะไอ้บ้าเอ้ย โอ้มันมาแล้วนั่นไงกูว่าแล้ววิ่ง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 โอ้นี่จังวิ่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 งประตูปิดประตูแล้วกูต้องทำไงอ่ะโอ้ย เฮล เฮล อะไรไม้กวาดประตู เปิดไฟ โอเค โอ้ โอ้ ชิตแล้วไงออกไปจากที่นี่ไม่ได้ใช่ปะเมื่อกี้ประตูไม่ติด นั่นก็ว่าแล้ว ให้ตายเถอะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมเนี่ย เหมือนเดิม แล้วทำไมเก้าอี้นี่มันเอาขึ้นมาวะ เอิ่ม โอ้โทรศัพท์ มันคือเธอ เสียงแปลกๆ What มันคือเธอมันคือเธอ What the heck เปิด คุณยายหายไปแล้ว อ่ะเปิดตรงนี้แล้วกัน มันมีอะไรอยู่ในนี้วะ คุณยายกูโดนผีเข้า มีแปดหนึ่งหก ถ้าหากว่าใช้ยาไม่ได้ผลยังมีแผน B อยู่ในหนังสือแล้วก็มีสีฟ้าแดงเขียวมันช่างน่าเจ็บปวดเหลือเกินที่คิดว่ามันมาถึงจุดนี้ฉันหวังว่าฉันจะไม่ได้ใช้มันหรอกแล้วก็อย่ามองดูข้างหลังภาพนะน้ำเงินแดงเขียว น้ำเงินแดงเขียวเหรอแม่งเขียวหมดเลยอะแล้วรหัสผ่านต้องใส่ไงวะเนี่ย ตกใจชุด มีกระดาษตรงนี้อีก ยาที่เขาให้ฉันมามันกำลังทำลายฉันอย่างช้าๆฉันรู้สึกแย่ทุกครั้งที่กินยาเลยฉันจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปหรอกฉันจะทำให้เขาได้ลิ้มรสพิษของตัวเองยาเหรอ คุณตาให้ยาอะไรคุณยายเรากิน ฉันจำไม่ได้เลยฮะว่าคุณยายฉันกินยาไปเยอะแค่ไหนอะ เอ๊ะ มีกระจกที่แตกครับคือตอนนี้เราจะต้องหา puzzle ไอตัวเลขเนี่ยนะ โอ้ โอ้โหไอเฮียมันเตรียมกูแล้วน่ะอย่าบอกนะว่าเราต้องจู้คุณยายอะ โอเคเราหนีไปห้องนี้ อ้อมาโอเค เราจะเป็นต้องไปจริงๆเหรอเนี่ย ฮัลโหลคุณยาย โอ้เฮียกูว่าแล้วโอ้ fuck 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 shit อยู่ไหนวะโอ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเลยไอสัตว์เอ้ย ขอโทษนะทุกคนที่อุทานคำหยาบนะ ร่างกายมันตอบสนองไปเอง อยู่ไหนสวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ โอเค แล้วตรงนี้ไฟแม่งดับเลย เปิดไฟได้ไหมเนี่ย ไอ้บ้า เลขเป็นหกสองหนึ่งครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เรามีแปดหนึ่งหกแล้วก็หกหนึ่งสอง เฮ้ยหกสองหนึ่งดิ ไม่รู้ว่ามันเรียงกันยังไงนะ แล้วก็มีตัวนี้อีกครับ สิบสาม สอง สี่ ถ่ายรูปไว้เลย แล้วเลขแต่ละเลขก็แบบสีแตกต่างกันด้วยนะ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเคล็ดลับเอามาเปิด ตู้เซฟอะไร อะไรวะ เมื่อกี้ห้องอะไรมันเปิดอะ ห้องห้องนี้เหรอ เอ๊ะมันเป็นเสียงของห้องอะไรอะ อ่าฮ่าเจอแล้วเว้ย อันแรกเป็นสิบสามลบสี่ลบสอง ได้เท่ากับเอ สิบเอ็ดเออสิบเอ็ดสีแดงเป็นเก้าส่วนสีเขียวสามหมุนไปทางซ้ายก่อนแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายโอเค ซ้ายก่อนเนาะซ้ายเจ็ดรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขวาเก้ารอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ซ้ายอีกสาม หนึ่ง สอง สามสวย ปืนของคุณตา ยิงยิงแม่งเลย ไม่สนแล้วไม่ห้ามกันแล้ว <laughs> ลั่นหลายนัดด้วยว่ะ ตายไป หลังจากที่ยิง เธอก็หายตัวไปฉันยิงไปสองนัดแล้วก็ได้เปิดประตูหน้าบ้าน ฉันได้ขึ้นรถแล้วขับออกไปหาสถานที่ตำรวจที่ใกล้สุด ฉันบอกตำรวจเกี่ยวกับทุกอย่างแต่เมื่อตำรวจมาถึงก็ไม่มีร่องรอยของกระสุนเลยและคุณยายก็ไม่อยู่ที่นั่น ยาที่เจอในบ้านความจริงคือโพแทสเซียมไซยาไนด์ มันเป็นยาที่ทำให้คุณตาตาย ยังไงก็ตามพวกเราเลือกที่จะไม่ตามหาศพ แล้วก็ลืมเรื่องราวนี้ไป แล้วก็ไม่เคยพบคุณยายอีกเลย Echo Emery ผมขาดไปสามครับ แล้วก็ความลับของหนังสือก็ไม่ได้เปิดดู จากในเรื่องที่ผมเดาคร่าวๆดูนะ ก็คือคุณยายน่าจะโดนปีศาจเข้าสิงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วคุณตาก็พยายามแบบช่วยรักษาโดยการเอายานั่นนะผมไม่รู้ว่าคุณตาพยายามจะฆ่าคุณยายหรือรักษาคุณยายหรือเปล่านะ แต่ว่าคุณตาก็แบบยังไม่ทันแบบได้ทำการรักษาหรือช่วยอะไรก็โดนคุณยายวางยาพิษไปซะก่อน แล้วเราก็รับหน้าที่มาปิดจ็อบของเรื่องราวครั้งนี้ โอเคก็จบไปแล้วเกม horror อีกหนึ่งเกมนะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า